นะครับผมจะถ่ายทำ พระใหม่ ที่ท่านหลวงพ่อคูณ ภูริเสโท นะครับ ทำให้ดูเฉยๆนะครับไม่ได้ไม่ได้ปล่อยนะครับ ผมจะให้ดูเฉยๆไม่ได้ปล่อยนะครับ ทำให้ดูเฉยๆ เพราะเป็นพระเจ็บพระจองมาพระใหม่นะครับ ปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ปีหนึ่งสอง หนึ่งเก้าย้อนยุค นะครับ ดูเลยนะครับ ไม่ดูข้างหลังนะข้างหลังก็มียันดวงแล้วครับ ที่ออกมานี่ก็หลวงพ่อคูณที่ไปออกอยู่กรุงเทพนะครับที่ถือปืน สูบยาสูบบุหรี่นี่แหละถือปืนนะครับ ทดสอบปืน ตำรวจตำรวจพกปืนมาก็เลยทดทดสอบ เลยยิงดูเลยพ่อคูณจับยิงไม่ออกหรอกครับ นี่นะครับนี่ เหรียญนี่หายากนะครับ ตัวนี้ก็ลายเซ็นนะครับ ปีสามหกตัวนี้ย้อนยุคหมดเลย นะครับ ตัวนี้ไม่ย้อนนะครับตัวไอ้นี้ไม่ย้อนยุค อันนี้ก็ไม่ย้อนยุค อันนี้ย้อนยุค นี่ก็ย้อนยุคนี่ก็ย้อนยุค ปีหนึ่งเก้าย้อนยุค หนึ่งสองก็ย้อนยุค หนึ่งเจ็ดไม่ย้อนยุคย้อนยุคแต่ทำใหม่เลยนะครับทำใหม่เลยที่มี จีวรติดนะครับ นี่หนึ่งเก้า เขียนว่าข้างบนรวย นะครับไอ้ ตรงตรงกรอบตรงกรอบมันจะมีมีเลขนะครับตรงกรอบตัดมีเลขนะครับมีตัวมีตัวเลขนะครับมีบล็อกเป็นตัวเลขนะครับ เหรียญถ้าถ้าไม่ ถ้าไม่อัดถ้าไม่ใส่กรอบมันจะสวยเหมือนกับเหรียญนี้เลยนะครับพวกนี้ นี่จะสวยเหมือนกับ จะสวยเหมือนกับเหรียญนี้เลยนะครับนี่ สวยอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยสวยๆอย่างนี้เลย นะครับ นี่ เหรียญแท้จากวัดดูที่ครับเนี่ย เนี่ยก็ นะครับ โทรศัพท์นี่เอาดีไม่ได้หรอก นะครับจะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีทำแล้วนะครับ เพราะว่า มีแต่ลูกศิษย์ใช้ไม่ได้แล้วลูกศิษย์นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่มันก็หนึ่งเก้านี่ หนึ่งเก้าย้อนยุคสวยๆเลยนะครับ สวยๆนะครับ เนี่ยนะครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับ นะครับขอบคุณที่ดูที่ชมกันนะครับ ถ่ายเฉยๆนะครับถ่ายให้ดูเฉยๆว่า ของใหม่นะครับของใหม่ ก็แค่หลักพันนะครับ ก็ของใหม่ก็ปล่อยไปหลายองค์เลยแต่หยุดปล่อยแล้วนะครับขอบคุณ